นี่จะเป็นแปลงผักของสวนบ้านลุงวอนนะครับ อันนี้ทำมาใหม่
นั่นน่ะ
ครับ
โอ้โห มันจะ ทันมีหัวยัง บูมไหม
ยังล็อกเนี่ย
เนี่ย เห็นไหมนะ
เห็น
เดี๋ยวบุกไว้ก่อน แล้วขุดที่ใหม่ที่ใหม่
ยังไม่ทันมี หัวมันยังอ่อน
โอ้ยยังอ่อน นี่
ยังอ่อนอยู่เลย
อ่อน
ได้ถ่ายไปจุดดูบอก
เนี่ย
ยังอ่อนอยู่
ยังอ่อนอยู่นี่ แล้วออกไหล อ่อน
ยังอ่อนอยู่ครับ ครับ
เป็น ฟ้าทะลายโจร
ไหนลองเด็ดให้ดูหน่อย
ฮะ เด็ดอะไร เดี๋ยว เนี่ยนะ เป็น
ขม
โอ้โห โคตรโอ้โหโคตรขมเลย
เดี๋ยวให้ดูป้ายสักหน่อย
รูปป้ายก็ไม่ต้องถ่ายเขาบอกป้ายมันไม่แจ่ม
ป้ายไม่แจ่ม
มันนูนเนี่ยมัน เดี๋ยวมันลบแล้วเดี๋ยวให้มึงมาเขียนใหม่
อ๋อ
ยังไม่ต้องถ่ายป้ายไป